รายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับ จริงๆวันนี้ก็เป็นวันที่ผมก็เป็นในฐานะของกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนได้ทำหน้าที่นะครับ ซึ่งประเด็นหนึ่งที่เรามีการคุยกันนะครับแต่ต้องขออนุญาตเรียนกับสื่อมวลชนว่าการแถลงของผมครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่การแถลงในฐานะของกรรมาธิการแต่เป็นการแถลงในฐานะของสสที่ต้องการจะนำประเด็นเข้า พูดคุยกับกรรมาธิการเพื่อให้ทางกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนได้ปฏิบัติหน้าที่ของกรรมาธิการต่อไป ประเด็นก็คือว่าสืบเนื่องจากที่มีการพูดคุยกันอย่างแพร่หลายอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์นะครับว่า มีการอ้างถึงนะครับเป็นข่าวกรองว่าประธานศาลฎีกานะครับถูกตั้งคำถามในที่ประชุมใหญ่ ของผู้พิพากษาศาลฎีกา ว่าเพราะเหตุใดนะครับถึง ไม่อนุญาตให้มีการประกันตัวนะครับกับแกนนำ ของคณะราษฎรที่ปัจจุบันถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ ซึ่งการตั้งคำถามดังกล่าวนะครับก็เป็นการตั้งคำถามเนื่องจากว่าพฤติการของแกนนำเหล่านี้ ไม่มีพฤติการของการหลบหนี ไม่มีพฤติการของการไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐาน อันนี้คือสิ่งที่โลกออนไลน์ได้มีการพูดถึงและมีการแชร์ข้อมูลข่าวสารกันอย่างกว้างขวาง ก็ปรากฏต่อไปว่าทางประธานศาลฎีกานะครับตามที่เขาพูดถึงนะครับ ได้พูดถึงว่า ถูกสั่งมีบุคคลภายนอกเนี่ยสั่งมาอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่ง ถ้อยคำนี้นะครับในภายหลังก็มีการแถลงข่าวนะครับโดยโฆษกของศาลยุติธรรมนะครับว่าไม่เป็นความจริงนะครับและก็ได้ชี้แจงในรายละเอียดว่ามีการพิจารณาของ ที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาเนี่ยว่ามีประเด็นอะไรบ้าง ประเด็นก็คือว่าการชี้แจงดังกล่าวเนี่ยเป็นการตอบที่สั้นมากเป็นการตอบที่ไม่ได้อธิบายในรายละเอียดอย่างเพียงพอซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ย ถึงขนาดที่โฆษกของศาลยุติธรรมออกมาแถลงเนี่ยแสดงให้เห็นว่ามันอาจจะมีประเด็นบางอย่างที่มีการ ถกเถียงนะครับแล้วทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายใจกันนะครับซึ่งทางเราในฐานะที่เป็นกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรในฐานะที่ต้องตรวจสอบ ทุกๆดุลอำนาจขององค์กรตามรัฐธรรมนูญ ว่าศาลนะครับได้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างอิสระหรือไม่ ซึ่งเรื่องนี้นะครับผมเองก็ได้มีการหารือกับกรรมาธิการว่าเป็นประเด็นที่กรรมาธิการของเราเนี่ยมีอำนาจในการไปพิจารณาเพราะเราเองก็คงอยากรู้เหมือนกันว่าไอ้ข้อกล่าวหาต่างๆเนี่ยมันมีมูลความจริงอย่างไร และนี่คือโอกาสที่ศาลยุติธรรมนะครับจะได้ใช้พื้นที่ของกรรมาธิการในการชี้แจงต่อสังคมต่อพวกเราในฐานะที่เป็นตัวแทนของประชาชน ดังนั้นผมจึง ได้เสนอเรื่องนี้นะครับต่อกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนเพื่อให้กรรมาธิการเนี่ยมีการเชิญผู้พิพากษาประธานศาลฎีกานะครับหรือตัวแทนมา ให้ความเห็นมาชี้แจงต่อกรรมาธิการต่อไปนะครับ เบื้องต้นนะครับก็ท่าทีโดยรวมของกรรมาธิการไม่มีใครปฏิเสธและมีท่าทีที่ค่อนข้าง ยินดีที่จะพิจารณานะครับและเห็นว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นใหญ่ที่สำคัญกรรมาธิการเองก็ให้ความเห็นว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เป็นโอกาสอันดีหากศาลสามารถชี้แจงจนสิ้นข้อสงสัยก็จะเป็นโอกาสที่ศาลเนี่ยจะได้อธิบายต่อสังคมถึงหลักประกันความยุติธรรมหรือหลักอิสระของศาลเนี่ยในการทำหน้าที่ยังคงมีอยู่ ซึ่งโอกาสนี้นะครับเราก็อาจจะได้มีการพิจารณากันอย่างไรก็ตามเนี่ยทางกรรมาธิการยังไม่ได้มีมติว่าจะรับหรือไม่รับนะครับเบื้องต้นนะครับเราจะมีการพิจารณาในวันพรุ่งนี้นะครับว่าจะรับเรื่องนี้เข้ามาพิจารณาและจะมีหนังสือเรียกประธานศาลฎีกาหรือตัวแทนหรือไม่นะครับซึ่งผมจะทำหนังสืออย่างเป็นทางการนะครับต่อกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนต่อไปนะครับก็หวังว่ากรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนจะทำหน้าที่นี้เพื่อให้เกิดความกระจ่างชัดนะครับบางท่านอาจจะเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันเป็นข่าวลือทำไมกรรมาธิการจึงมาหยิบพิจารณาผมต้องเรียนว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใหญ่เพราะมันเป็นเรื่องของการตั้งคำถามต่อความเป็นอิสระของศาลหากประชาชนไม่เชื่อถือนะครับความเป็นอิสระของศาลแล้วเนี่ย ความยุติธรรม ก็ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้นะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราพยายามทำในตอนนี้คือการหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับซึ่งเราก็เชื่อนะครับว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยคงเป็นแค่ข่าวลือที่ไม่มีมูลความจริงแต่อย่างไรก็ตามเพื่อให้เกิดความกระจ่างชัดนะครับนี่คือโอกาสที่จะได้มีการพูดคุยกันและชี้แจงกันต่อไปนะครับ ก็สื่อมวลชนอยากจะสอบถามประเด็นนี้เพิ่มเติมไหมครับ ถ้าไม่มีนะครับก็เรียนสื่อมวลชนนะครับว่าในวันพรุ่งนี้ขอให้ติดตามนะครับเราจะพิจารณาวินิจฉัยกันอีกทีหนึ่งว่าจะรับเรื่องนี้ในการพิจารณาหรือไม่หรือจะมีการส่งต่อไปให้กรรมาธิการอื่นหรือเปล่านะครับเรื่องนี้ก็ กราบเรียนสื่อมวลชนทุกท่านให้ติดตามต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ